สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อม เป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่าน เพื่อเป็นการบันเทิง วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าวไม่หวือหวาแต่น่ารัก น้องทิกเกอร์ฉลองวันเกิดนิโคลอบอุ่นกัน2คนแม่ลูก เผลอแป๊บเดียวน้องทิกเกอร์อาชิระลูกชายสุดหล่อของคุณแม่หน้าเด็กนิโคลเทริโอก็โตเป็นหนุ่มแล้วเรียกได้ว่าเติบโตสมวัยแถมยังหน้าตาดีได้คุณแม่นิโคลและคุณพ่อแมวจิรศักดิ์ปานพุ่มมาแบบเป๊ะๆแถมยังเป็นลูกไม้หล่นใต้ต้นอีกด้วยเพราะน้องทิกเกอร์มีความชื่นชอบและมีความสามารถด้านดนตรี ล่าสุด เนื่องในวันครบรอบ 49 ปีของหมามี่นิโคลงานนี้ลูกชายคนเก่งน้องทิกเกอร์ได้ยกเค้กฉลองวันเกิดกัน2คนแม่ลูกสุดอบอุ่นและเรียบง่าย พร้อมระบุ ข้อความว่า Thank you for all the birthday wish love you all แต่ใดๆคุณแม่นิกกี้นับวันยิ่งหน้าเด็กสวนทางกับอายุจริงๆ หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากบันเทิงดารามาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ